สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกประเด็นร้อน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการเมืองไทย ที่ดูเหมือนจะยังอยู่บนทางแพร่งนะครับ มีทั้งวิกฤต ความขัดแย้ง แล้วก็สภาพเศรษฐกิจที่หลายคนก็ยังกังวล บวกกับความรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่เจอ มันเลยเกิดความต้องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้เองพรรคประชาชนก็เข้ามาพอดี ประกาศตัวชัดเจนว่าจะสานต่อภารกิจจากอนาคตใหม่ ก้าวไกล เขาพยายามวางตัวเป็นเหมือนกระบวนทัศน์ใหม่เลย ไม่ใช่แค่ทางเลือกคำถามสำคัญที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือทำไมชัยชนะเลือกตั้งครั้งหน้า ถึงถูกมองว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพรรคประชาชน ไม่ใช่แค่เรื่องอำนาจบริหารนะ แต่คือการได้อาณัติให้ไปรื้อโครงสร้างเดิมเลย
ใช่ค่ะ แล้วชัยชนะที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชนะแบบได้เสียงข้างมากธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ต้องเป็นชัยชนะที่แบบมีพลังพอจะทะลุกลไกสกัดกั้นต่างๆ ที่มีอยู่ แล้วก็ผลักดันวาระปฏิรูปให้มันเกิดขึ้นได้จริง การเจาะลึกวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าชัยชนะแบบไหนที่เขาต้องการ แล้วเดิมพันมันสูงแค่ไหนกันแน่
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย เริ่มที่แก่นความคิดอุดมการณ์ของพรรคก่อน ที่ประกาศชัดๆ ก็อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน เสรีภาพ เสมอภาค ซึ่งเขาก็พยายามจะสร้างความแตกต่างจากพรรคอื่นนะครับ ไม่ใช่แนวประชานิยมแบบเพื่อไทย หรืออนุรักษ์นิยมแบบพรรคอื่นๆ
ค่ะ จุดที่ทำให้พรรคนี้ดูแตกต่างมาก ๆ เลยนะคะ คือแนวทางการระดมทุนที่มาจากสมาชิกจากมวลชนรายย่อยจริง ๆ ตามสโลแกนมาจากประชาชน เป็นของประชาชนทำเพื่อประชาชน โมเดลนี้มันท้าทายพรรคการเมืองแบบเก่าๆ ที่มักจะพึ่งทุนใหญ่หรือบ้านใหญ่ อันนี้มันสร้างความผูกพันทางอุดมการณ์ก็จริง แต่อีกด้านหนึ่งกลุ่มอำนาจเดิมเขาก็มองว่าเป็นภัยคุกคามนะคะ
ตรงนี้เริ่มน่าสนใจแล้ว แล้วพิมพ์เขียวประเทศที่เขาเสนอที่บอกว่าจะสานต่อนโยบายเดิมๆ100กว่าฉบับนี้มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ถ้าดูภาพใหญ่ ๆ ก่อน ด้านการเมืองข้อเสนอหลักๆ ก็รัฐธรรมนูญใหม่จากสสรที่เลือกตั้ง100%แล้วก็ปฏิรูปกองทัพ เลิกเกณฑ์ทหาร ลดงบอะไรแบบนี้ รวมถึงปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมด้วย ด้านเศรษฐกิจล่ะคะ ก็จะเน้นไปทางรัฐสวัสดิการค่ะ เช่นบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท ค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท แล้วก็เรื่องสำคัญคือทลายทุนผูกขาด ซึ่งแนวทางนี้ก็จะต่างจากการกระตุ้นระยะสั้นอย่าง Digital Wallet หรือบัตรคนจนนะคะ
ครับ แล้วด้านสังคม
ก็มีเรื่องสมรสเท่าเทียมสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศ กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ค่ะ
ทีนี้ ฐานเสียงที่หนุนแนวคิดแบบนี้ คือใครเป็นหลักครับ
ข้อมูลชี้ชัดเลยค่ะว่าเป็นคนรุ่นใหม่จริง ๆ กลุ่มต่ำกว่า 20 นี่สนับสนุนเยอะมากเกือบ 77%เลยนะคะ กลุ่ม 20-29 ปีก็เกือบครึ่ง นักเรียนนักศึกษาเกือบ 70%พนักงานเอกชนก็เยอะ ที่น่าสนใจคือมันขยายไปพื้นที่ที่ไม่ใช่ฐานเดิมด้วย อย่างภาคใต้ได้ความนิยมตั้ง 45%กว่าๆ พอรวมกลุ่ม Gen Y Gen Z แล้วก็ New Voters กลุ่มนี้มันใหญ่มากนะคะ เกือบครึ่งประเทศเลย ประมาณ 22 ล้านคนจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด คนกลุ่มนี้เขาแสดงออกชัดเจนว่าต้องการการเมืองแบบใหม่ ไม่อยากได้ระบบอุปถัมภ์เดิมๆแล้ว ความคาดหวังที่สูงมากๆเนี่ยมันก็กดดันพรรคเหมือนกันนะคะ ว่าต้องยึดแนวทางปฏิรูป จะไปประนีประนอมง่ายๆไม่ได้ เพราะอาจจะเสียฐานเสียงหลักไปเลย
แต่ว่า ชนะเลือกตั้งมันก็แค่ก้าวแรกใช่ไหมครับ เพราะยังมีสิ่งที่เรียกว่ารัฐพันลึก หรืออำนาจอื่น ๆ ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งรออยู่
ใช่ค่ะ กลไกสกัดกั้นนี่มันมีหลายชั้นเลยหนึ่งก็คือฝ่ายตุลาการองค์กรอิสระต่างๆ อันนี้เราเห็นประวัติศาสตร์ยุบพรรคมาตลอด ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาอนาคตใหม่ ความเสี่ยงเรื่องยุบพรรคเนี่ยมีตลอดเวลา 2 คือวุฒิสภา แม้จะหมดอำนาจเลือกนายกไปแล้ว แต่บทเรียนปี 66 ก็เห็นแล้วว่ายังขวางตั้งรัฐบาลได้ แล้วก็ยังขวางกฎหมายปฏิรูปหรือแก้รัฐธรรมนูญได้อยู่ดี 3 ก็คือกองทัพระบบราชการ อันนี้ก็มีอิทธิพลแฝงเร้นอยู่ อย่างกอรมน งบประมาณบางส่วน หรือแม้กับความเฉื่อยของระบบราชการเองก็เป็นอุปสรรคได้ค่ะ
ครับ ยังไม่นับเรื่องกติกาเลือกตั้งเองอีก ระบบเขต 400 บัญชีรายชื่อ 100 เนี่ย ถึงแม้พรรคจะเก่งบัญชีรายชื่อ แต่สสเขตก็ยังต้องสู้กับระบบอุปถัมภ์บ้านใหญ่ แถมยังเสี่ยงเรื่องนิติสงคราม การใช้กฎหมายมาเล่นงานกันอีก
พอมาดูคู่แข่งในสนาม เพื่อไทยก็ยังเป็นคู่แข่งสำคัญในฝั่งเดียวกัน แม้ภาพลักษณ์อาจจะเปลี่ยนไปบ้างหลังตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ภูมิใจไทยก็เป็นตัวแปรสำคัญ เน้นเรื่องทำได้จริง ส่วนพรรคแนวอนุรักษ์นิยมก็อาจจะรักษาฐานเดิมไว้ได้ แต่ดูเหมือนจะดึงคนรุ่นใหม่ยากขึ้น การที่เพื่อไทยข้ามขั้วไปมันก็ยิ่งเปิดช่องให้พรรคประชาชน อ้างความชอบธรรมในฐานะตัวแทนฝ่ายประชาธิปไตยที่ ชัดเจนกว่าเดิมนะคะ
แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรครับชัยชนะที่แท้จริงที่พรรคประชาชนต้องการหน้าตามันเป็นยังไง ต้องได้สสเท่าไหร่กันแน่ เสียงเกินครึ่งนิดหน่อยคงไม่พอจริง ๆ สินะครับ
คือตัวเลขมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ ถ้ามองแค่ตั้งรัฐบาลให้ได้อาจจะต้องใกล้ๆ 250 ที่นั่งหรือมากกว่านั้น เพื่อสร้างความชอบธรรมกดดันให้พรรคอื่นมาร่วม หรืออาจจะถึงขั้นตั้งรัฐบาลพรรคเดี่ยวแบบที่เคยตั้งเป้าไว้ แต่ถ้ามองไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเลย อันนี้ยากกว่ามากๆค่ะ เพราะกติกาปัจจุบันต้องการเสียงสวต้อง 84 คน และยังต้องมีเสียงฝ่ายค้านอีก 20%ในวาระ 3 แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำคนเดียว ดังนั้นชัยชนะที่ต้องการจริง ๆ มันเลยไม่ใช่แค่จำนวนสสนะคะ แต่มันคืออำนาจนำทางอาณัติหรือ mandate dominance คือต้องชนะให้ขาด ชนะถล่มทลายจนกลไกสกัดกั้นต่างๆ หมดความชอบธรรมที่จะขวาง เหมือนสร้างคลื่นกระแทกทางการเมืองเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ เลยครับ แล้วถ้าผลมันออกมาตรงกันข้ามล่ะครับ แพ้หรือชนะแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้อีกรอบ
ผลกระทบมันอาจจะลึกกว่าแค่ความผิดหวังนะคะ มันอาจจะกัดเซาะความศรัทธาในระบบรัฐสภาไปเลย โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ที่คาดหวังไว้สูง อาจจะนำไปสู่ความเฉยชาทางการเมือง หรือการเคลื่อนไหวรูปแบบอื่นนอกสภาไปเลยก็ได้ ขณะเดียวกันอำนาจเก่าก็จะยิ่งฝังรากแน่นขึ้น ปัญหาโครงสร้างเดิมๆ ทั้งเรื่องทหาร องค์กรอิสระ ความเหลื่อมล้ำก็ไม่ถูกแก้ ประเทศก็อาจจะติดหล่มอยู่กับที่ หรืออาจจะเกิดปฏิกิริยาโต้กลับที่รุนแรงกว่าเดิม ต่อคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าสถานการณ์ดีที่สุดล่ะครับ ชนะแบบที่หวังไว้เลย แล้วผลักดันวาระสำคัญได้สำเร็จ
ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของการเมืองไทยเลยนะคะ เปิดทางสู่การปฏิรูปโครงสร้างจริง ๆ ทั้งรัฐธรรมนูญ กองทัพ การกระจายอำนาจ ทิศทางเศรษฐกิจก็อาจจะเปลี่ยนไป เน้นรัฐสวัสดิการ ลดผูกขาดมากขึ้น แต่แน่นอนว่าเส้นทางนี้ก็คงไม่ได้ง่ายค่ะ การเผชิญหน้ากับการต่อต้านจากกลุ่มอำนาจเดิมก็คงเลี่ยงไม่ได้
ครับ สรุปได้ว่าการที่พรรคประชาชนต้องชนะให้ได้ มันไม่ใช่แค่สโลแกนหาเสียง แต่มันเป็นความจำเป็นที่มาจากโครงสร้างการเมืองไทยเอง ชัยชนะแบบธรรมดาธรรมดา มันอาจจะไม่พอ แต่ชัยชนะแบบถล่มทลายเพื่อสร้างอำนาจนำทางอาณัติ นี่ก็เป็นเป้าหมายที่สูงแล้วก็ท้าทายมากๆจริง ๆ
ค่ะ การเลือกตั้งครั้งหน้ามันเลยมีความหมายมากกว่าแค่เลือกสสเข้าสภา มันเหมือนการลงประชามติครั้งสำคัญเลย ว่าสังคมไทยอยากจะเดินไปทางไหน ระหว่างสองวิสัยทัศน์ที่ต่างกันมากๆ เกี่ยวกับอนาคตประเทศ
คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อก็คือ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ครั้งนี้ มันก็จะกำหนดทิศทางประเทศไปอีกนานแน่นอน แต่ถ้าวงจรของความหวังที่พุ่งขึ้นสูง แล้วก็ถูกสกัดกั้นมันยังดำเนินต่อไปซ้ำๆอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมไทยในระยะยาวครับ